ครับผมวีระศักดิ์ดีรักษาครับ
หรือ
หรือสรุต
อ่าเป็นใครมายังไงบอกหน่อยครับ
คือเมื่อก่อนนี้ขับแท็กซี่ครับ ขับแท็กซี่มาประมาณน่าจะร่วม10
ครับ
กว่าปีแล้วครับ
ครับ
แล้วทีนี้ พอมาช่วงหลังๆนี่ สายตาเริ่ม ผิดปกติ
ครับ
ตอนนี้ก็เลยได้อยู่บ้านเฉย
ครับ แล้วทำอาหารกินอยู่ยังไงล่ะสองคน
ๆตอนนี้ก็ไม่มีอะไรจะทำมาหากินครับ
ยืม ยืม
ก็อยู่แบบ อดๆอยากๆอะครับ
เอาเหรอแล้วข้าวปลาอาหารนี่ได้จากไหนมากินมั่ง
<laughs> ก็ได้จาก
เซ็นกินยืมกิน
เซ็นกินมั่งไปหา
ยืม
ยืมร้านค้ามั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าแล้ว ลูกเต้าหลานเหลนมีไหม
มีลูกคนหนึ่งครับลูกแล้วก็มีครอบครัวแล้วก็มีหลานสองคน
อ๋อ
ตอนนี้เขาก็ลำบากครับเขาก็แบบ ขับพวก ลามูฟอะไรเงี้ย
อ๋อ
เลี้ยงลูกเลี้ยง แฟนเขา
อืม
เขาก็ให้ใช้อยู่เดือนละพันอะไรเงี้ย
อืมอืม
ทีนี้เขาก็มีรายจ่ายเยอะทั้งลูกค่าเทอมลูกค่าอะไร
เหลือ 200ทีนี้
บางทีก็200มั่ง <laughs> อะไรเงี้ย
แล้วทั้งสองคนที่อยู่ด้วยกันนี่คือต่างคนก็ต่างไม่มีรายได้ใช่ป่ะครับ
ไม่มีรายได้ครับ
แล้วของพี่นี่ พี่ของพี่เกิด10มันเท่าไหร่ล่ะ จะ 60แล้วนี่ป่ะ
ห้าสิบ ย่าง55เนี่ยปีนี้
ยัง 55เหรอ
ครับกรกฎานี้ 55
อ๋อเออยังไม่ถึงเนี่ยเออแล้วไอ อ่า อะไรนะแล้วก็ อย่างตาเรามองไม่เห็นอย่างเงี้ยได้ไปแจ้งไอ้เกี่ยวกับไอ้ผู้พิการไหม
ยังไม่ได้แจ้ง
ยัง
เหรอ
เขายังไม่ฟันธงเขาบอก
ครับ
เขายังไม่ฟันธงว่ามันจะเสียอย่างงี้ใช่ป่ะ เขายังไม่ฟันธงว่ามันจะรักษาไม่ได้อะไรอย่างงี้เหรอ
เขา คือเรื่องของที่สงเคราะห์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
คือยังไม่ได้ไปติดต่อเขาเลยเพียงแต่เราไปแบบไปตรวจแล้วไปตรวจแล้วก็
ยังไม่รู้เรื่อง
ทางโรงพยาบาลทางอะไรเขาให้รักษา
อ่า
ก็ยังรักษาได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยลองไปดู
อ่า
พอ พอไปแล้วทีนี้ เขาก็นัดคิวให้
ครับ
ว่าคิวนั้นคิวนี้ ถึงจะได้ผ่านะอะไรเงี้ยครับเขาบอก
อ่าอ่า
แต่ก็ไปตรวจทุกเดือนเดือนละสองครั้ง
อ่ามันยังช้าอยู่
ไปตามหมอนัด
ยังช้าอยู่แล้ว
คือตอนนี้หมอนัดเดือนละสองครั้ง
คือไปตรวจพวก
ไปตรวจ
ความดันเบาหวาน
ความดันเบาหวาน
เจาะเลือดเจาะเลือดตลอด
ไขมัน
อ๋อ ต้องอดข้าวก่อนค่อยไปใช่ไหม
ใช่ครับอดข้าวแล้วก็ค่อยไป
อ๋อ แล้วทำไมเบาหวานของพี่ถึงยังไม่แจ้งว่ามันเป็นหรือยัง
คือตอนแรกเขาบอกว่าเสี่ยง
เสี่ยงเป็นเบาหวานแต่ผมดูแล้วอาการนี้มันเบาหวานชัดๆนะ
เสี่ยงเบาหวานใช่ครับ คือไปตรวจทีแรกเขาบอกว่าเสี่ยงนะ
นานยังที่ไปตรวจ
จะประมาณ3 เดือนนะครับ ที่ไปตรวจเบาหวานเนี่ย
อ๋อ แล้วโรงพยาบาลอะไรวะเนี่ยทำไม
คลินิกครับคลินิกเนี่ยอยู่ตรง
มันเป็นสังกัดโรงพยาบาลใช่ไหมคลินิกสังกัดโรงพยาบาลใช่ไหม
คือคลินิกเขาส่งต่อโรงพยาบาล
อ๋อมันก็เหมือนผมใช้อยู่แต่คลินิกมันโคตรไวเลยนะอย่างที่ผม แล้วเขามียาอะไรที่แบบเป็นพวงเป็นถุงมาเยอะๆเลย
ยัง
มีนี่แหละเป็นพวงอยู่ใน
มีไหม
มี
ตะกร้าเนี่ย
มีให้มาเขาให้กินแค่ไอ้นี่ไม่ใช่เหรอแบบ
เช้าเม็ดเย็นเม็ด
ไขมันไขมันก่อน
อ๋อมันเป็นไขมันใช่ไหม
ครับคือเบาหวานเขายังไม่มันยังไม่ฟันธง
อืม
ตอนที่ไปตรวจทีแรก ยังไม่ฟันธงว่าเป็นเบาหวานเพียงแต่เสี่ยง ให้ แบบระวังไอ้นั่นไอ้นี่อย่างเงี้ย
อืม ครับแล้วเราในมีโครงการว่าจะไปหาหมออีกวันไหนครับ
วันที่15มิถุนาเนี่ยครับ
อืมอืมอืม
เขานัด
ความเดือดร้อนล่วงหน้าคือ วันที่10เนี้ยอาจจะต้องโดนจะต้องย้ายออกจากที่นี่
4 เดือนแล้วเดือนที่สี่
ครับ
เป็นเดือนที่สี่แล้ว ที่ไม่ได้จ่ายเขาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ป๋า ได้ฟังอยู่นะป๋านะ ความเดือดร้อนเร่งด่วนคือวันที่10นี้อาจจะต้องได้ย้ายออกนะครับ อ่า โอเคแล้วก็ฝาก ให้อีกหน่อยแล้วมีเวลาอีก30วิ บอกว่าขอความ ช่วยเหลือเร่งด่วนมายังไงเดี๋ยวก็ให้โอเคไม่ต้องละเดี๋ยวให้ป๋าช่างแม่งจัดการแล้วกันนะ เพราะว่าอันนี้ที่มานี่ผมมาเพราะว่า ป๋าช่างแม่งเขาวานให้เข้ามาดูให้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าผมอัดยาวเกินไปเดี๋ยวมันอัปโหลดมันไม่ขึ้น
อืม
โอเคคราวนี้กันนะครับขอบคุณนะครับ